ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง ลดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี 2564 เปิดประมูลบ้านมือสองออนไลน์เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ผ่านแอปพลิเคชัน G H Bank Smart NPA เพื่อลดรายจ่ายให้กับประชาชนที่ซื้อบ้านจากงานประมูลออนไลน์ ธอส.จึงพร้อมมอบส่วนลดเพิ่มอีก 10% จากราคาที่ปิดประมูล เพียงทำสัญญาและทำนิติกรรมภายในวันที่ธนาคารกำหนด และยังเลือกผ่อนดาวดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 48 เดือน หรือเทดาวแล้วยื่นกู้เลย มีสิทธิ์เลือกใช้โปรโมชั่นสินเชื่ออัตราดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 12-48 เดือน พบกับงานประมูลออนไลน์ ประจำเดือนมิถุนายน ครั้งที่ 1 วันเสาร์ที่ 5 มิถุนายน งานประมูลบ้านออนไลน์ครั้งยิ่งใหญ่ ประจำปี ครั้งที่ 3/2564 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ครั้งที่ 2 วันศุกร์ที่ 11 มิถุนายน งานประมูลออนไลน์ บ้านถูกใจหาได้ที่ธอส.ผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน G H Bank Smart NPA และลงทะเบียนเข้าร่วมประมูลแบบออนไลน์ เฉพาะลูกค้าที่ยังไม่เคยลงทะเบียน โดยดูรายละเอียดของรายการทรัพย์ที่ออกได้บนเว็บไซต์ www.ghbhomecenter.com หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ฝ่ายบริหาร NPA โทร 02 202 1582-3 และ 02 202 1016 และฝ่ายบริหารหนี้ภูมิภาค โทร 02 202 1170 และ 02 202 2036 ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน